สวัสดีครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่อยากจะแนะนำร้านนี้นะครับ เราย้อนเมื่อไปสมัยตอนเด็กๆนะครับ เราอยากกินขนมไทยหรือผมอะตอนเด็กๆผมอยากกินขนมที่ผมนึกขึ้นได้เนี่ยในปัจจุบันหายากละนะครับ แล้วก็มีร้านนี้นะครับที่อยากจะแนะนำเพราะร้านนี้นะครับมีขนม <laughs> ขนมที่เรากินตอนเด็กๆเนี่ยขอรวบรวมมาอยู่ที่ร้านหมดละนะครับ ผมเชื่อว่านะครับเรามากินกันนะครับ เราจะได้รู้ว่าของอร่อยๆและหายากอยู่ที่นี่หมดเลยครับ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูบรรยากาศก่อนนะครับว่าบรรยากาศที่ร้านเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะสั่งขนมไทยที่เป็น signature แล้วก็เป็นที่หายากนะครับ ในอดีตมากินกันนะครับ ไปติดตามผมดูครับไปเร็ว คือตอนนี้นะครับ ผมก็เข้ามาอยู่ในร้านหอมรัญจวนใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็อยู่กับพี่เก๋สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
เก๋เป็นเจ้าของร้านที่นี่ครับ แล้วที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับ ก็เป็นขนมนะฮะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นขนมไทยเนาะพี่เนาะครับ ที่ร้านทำไมถึงทำเป็นขนมไทยครับพี่
ค่ะ เพราะว่าเหมือนที่รู้ๆกันนะคะ
ครับ
คาเฟ่ขนมไทยมีน้อยมาก
ครับ
พอมีน้อยมากแล้วมีเพื่อนเพื่อนสนิทที่เขาทำอยู่แล้วค่ะ ชื่อแบรนด์หอมรัญจวนนะคะ
อืม
แล้วด้วยความที่ว่าเป็นเพื่อนกันแล้วสนิทแล้วทำแล้วเขาทำออกมาแบบว่าน่ากินแต่บ้านเราไม่มีทั้งในจังหวัดเชียงรายคือคาเฟ่ที่มันนั่งแล้วมาทานขนมอร่อย
ครับ ครับ ครับ
ได้บรรยากาศมีทั้งกาแฟมีชาเหมือนคาเฟ่ทั่วไปแล้วแต่เสิร์ฟขนมไทยอะค่ะไม่มีคือโดยส่วนตัวคือชอบอยู่แล้วค่ะชอบขนมไทยตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วมีโอกาสได้ไปทั่วโลกแล้วคุยกับเพื่อนเพราะว่าโดยส่วนตัวเป็นแอร์นะคะ
อืม อืม ครับ อืม ครับ อืม อ๋อ
แล้วก็บินทั่วโลกอยู่แล้วแล้วก็ขนมไทยมีเสน่ห์กว่าขนมอื่นอื่นในโลกอะค่ะแล้วมันก็เลยทำให้ว่าพอเพื่อนทำหอมรัญจวนปุ๊บทำไมเราไม่ทำบ้าง
ครับ อืม ครับ อืมอืม
ค่ะก็เลยทำให้มีเกิดหอมรัญจวนเชียงรายขึ้นมาค่ะ
อืมแปลว่าคือร้านข้าวคาเฟ่ทั่วไปเนี่ยเขาจะเป็นเสิร์ฟเป็นอาหาร
ค่ะ
เป็นอย่างอื่นแต่ของพี่นี่คือเป็นขนมไทย
ค่ะใช่ค่ะ
ขึ้นมาอ๋อสุดยอดเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับสวยๆนั่นเลยครับมีชื่อไหมพี่
มีชื่อทุกเมนูนะคะอย่างขนมอะอย่างนี้นะคะ
อย่าง ครับอย่างเช่นนี้พี่อย่างเช่นนี้ ครับ
เราก็จะมีเป็นเปี๊ยะลาวานะคะ อันนี้ทำเป็นตัวการ์ตูนน่ารักเป็นเปี๊ยะลาวาไข่เค็มค่ะ ทองเอก
อ๋อ
ทองคำขาว
ครับ
ทองชมพู ซึ่ง
อืมอืม
เป็นขนมไทยโบราณที่หายากมากค่ะ ไม่ได้มีทุกร้านที่เวลาไปซื้อตามขนมไทย
อ๋อ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นดาราทองนะคะ
ครับ
อันนี้อลัวค่ะ ซึ่งขนมพวกนี้เสน่ห์ของมันคือเราทำมือทุกชิ้นค่ะ
อ๋อ
กว่าจะได้แต่ละชิ้นคือมีการประดิษฐ์ประดอย
อ๋อครับ
แล้วก็ไล่มาบางอย่าง
ครับ ครับ
ทีละอย่างเลยนะคะ อย่างเงี้ยค่ะผักกากรองค่ะ อันนี้เป็นเมนูที่ขายดีมาก
ครับ
เพราะว่าเป็นดอกไม้สามารถใส่สีสันได้สวยงามนะคะ
อืมอืม ครับ
แล้วข้างในก็จะมีความอร่อยของถั่วหอมค่ะ
อืม
ถั่วกวนนะคะ
ครับ อืม
ตะโก้ ตะโก้ทานที่ไหนก็ได้ค่ะแต่ทานให้อร่อยต้องตะโก้ที่ร้านค่ะเพราะว่าใบตองด้วย
ครับ อ๋อ ครับ
การเคี่ยวแล้วก็กะทิที่หอมแล้วอบควันเทียนข้ามคืนนะคะอร่อย
ครับ อ๋อ
ใส่ไส้ข้างล่างนะคะเป็นใส่ไส้ประยุกต์ค่ะ
ตะโก้ ครับ
ปกติเราจะเห็นใส่ไส้ใส่ใบตองนะคะ
อืม ครับ
กินหนึ่งลูกนี้ต้องแกะใบตอง 3-4 ชั้น
อ่าอ่า
เราก็มาประยุกต์ทำเป็นประยุกต์
อ๋อไม่ต้องแกะใบตองอยู่ครับคือคล้ายๆว่าบีบกินได้เลย
ให้มัน ไม่ต้องแกะแล้วค่ะใส่ก็ทานได้เลย กินได้เลย แล้วหน้าตาก็สวยงามค่ะเวลาใส่กล่องหรือว่าซื้อฝากใครก็น่าฝากค่ะ
อ๋อ ครับ อืมโอ้สุดยอดฮะ และ
อันนี้ค่ะเป็น
อันนี้แหละครับ
signature ของร้านนะคะก็จะเป็นช่อม่วงค่ะแล้ว
ครับ ช่อม่วง
ค่ะ อันนี้สีม่วงนะคะ เป็นแล้วก็มีอีกทีเป็นจิกนกค่ะเป็นขนมไทยโบราณที่หาทานยากเหมือนกันค่ะ
อืมอืม
ถ้าสังเกตตามทั่วไปก็จะต้องไป
ครับ
มีกิจกรรมพิเศษหรือว่าวันพิเศษถึงจะได้ทาน แต่ถ้ามาร้านหอมรัญจวนมีทานได้ทุกวันแน่นอืนค่ะ
อ มคือในไส้นี้เขาจะเป็นอะไรครับพี่
ค่ะ ข้างในเป็นไส้ไก่นะคะค่ะ
อ๋อทำไมถึงเป็นไส้ไก่พี่
ค่ะไก่สามารถให้
เหตุผล
ไม่มันมาก รสชาติอร่อยและทานได้ คนที่เป็นฮาลาคนที่เป็นอิสลามก็ทานได้ค่ะ
ก็ทานได้อ๋อ
แล้วไม่มีคอเลสเตอรอลสูงค่ะไก่เป็นโปรตีนที่มีประโยชน์ค่ะ
ครับ อืมแบบนี้แหละครับต่อไปนี้ฮะ
ต่อไปอันนี้นะคะเป็นขนมตาลค่ะขนมตาลที่ร้านก็จะใช้เนื้อตาลจาก
ครับ ครับ
ทางใต้นะคะ
อ๋อ
ซึ่งจะมีบางช่วงค่ะ จะไม่ได้มีตลอดปี
ครับ
คือถ้าช่วงไหนตาลเราไม่มี
อืมอืม
ทางใต้ส่งมาให้เราไม่ได้ เราก็จะไม่มีขายเราก็จะขายเป็นอันนี้ค่ะ
อ๋อ ขายเป็นช่วงๆไป
ค่ะใช่ค่ะ
ช่วงไหนมี
ช่วงไหนที่มีตาลก็จะมีขายค่ะ
ก็จะมีขาย อ๋อแล้วอย่างนี้ฮะใส่แบบสวย
อันนี้ข้าวเหนียวสี่หน้านะคะ
ข้าวเหนียวสีหน้า
ค่ะ ก็คือข้าวเหนียวมูนนะคะ
อ๋อ ครับหน้าสังขยาใช่ไหมครับ
แต่ว่าจะ มีสังขยาหน้าฝอยทอง
ครับ
อันนี้หน้า
ครับ
ทองหยอดค่ะ
ทองหยอดอืมแบบนี้ก็สวย
เมนูต่อไปค่ะ สวยทุกเมนู อันนี้เป็นวุ้นนะคะเป็นวุ้นมะพร้าวน้ำหอมค่ะไม่มีน้ำเป็นส่วนประกอบนะคะตอนทำก็คือมี
ครับ อ๋อนี่เป็นวุ้น อ๋อ ครับ
น้ำมะพร้าว
ครับ
ค่ะ กับน้ำกะทิค่ะ
อ๋อ อ๋อแล้วนี่แหละครับใบเตย
อันนี้คือเปียกปูนค่ะปกติ
อ๋อเปียกปูน
ใช่ค่ะ เปียกปูนแต่ว่าเป็นเปียกปูนใบเตยค่ะ
เอาเปียกปูนใบเตยครับ
ค่ะทางร้านมีเปียกปูนใบเตยเปียกปูน
ครับ
สีดำอะค่ะแต่ว่าเปียกปูนใบเตยที่ร้านเป็นที่นิยมค่ะ
ครับ
แล้ว
อ๋อ
เราปกติจะตัดเป็นสี่เหลี่ยมคลุกมะพร้าว
ครับ
อันนี้บีบให้เป็นดอกสวยงามค่ะ
อืมสวยจริงๆครับคือเราเห็นแล้วคือสวยจริงๆครับ
ค่ะ เมนูนี้ก็ เป็นเมนูอีกเมนูที่แนะนำนะคะสามารถเก็บได้แต่ว่าเป็นเมนูที่ทำยากค่ะ
ครับ
กลีบลำดวนต้องตัดและประกอบทีละชิ้นแล้วอบถึงจะได้ค่ะ
อืม ครับ โอ้โห คือต้องใจเย็นๆนะครับเวลาทำ
ใจเย็นๆค่ะ เพราะว่า
งั้นออกมาไม่สวยอย่างนี้
ไม่สวย เพราะว่ากลีบลำดวนบางที่อะค่ะ
ครับ
มีขายแต่มันจะเป็นทำด้วยพิมพ์อะค่ะ ใช้พิมพ์กดมันก็จะออกมา
ครับ อืม
ไม่ได้รูปอย่างนี้ อันนี้คือต้องประกอบด้วยมือทีละชิ้นค่ะ
เด็ดไปโดยทำไป
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วอย่างนี้แหละครับข้างบนนี้ฮะ
อันนี้เสน่ห์จันทร์ค่ะข้างบนนะคะชื่อเสน่ห์จันทร์ค่ะเสน่ห์
เสน่ห์จันทร์ข้างบนเสน่ห์จันทร์ ทำไมชื่อนี้พี่เขามีชื่ออยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นขนมโบราณค่ะ เป็นขนมมงคล
อ๋อ
เช่นงานบวชงานแต่งงาน
ครับ
ต่างๆที่เป็นวันสำคัญก็จะใช้ขนมพวกนี้ค่ะ
อืมอืมอืม
ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามีเสน่ห์ค่ะ
เสน่ห์จันทร์อืมเนี่ยอย่างนี้นะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้
อันที่สองนี่ครับ
หม้อแกงเผือกค่ะ
หม้อแกงเผือก
ค่ะหม้อแกงทั่วไปก็จะไม่สวย แต่ทางร้านก็จะทำเป็นหม้อแกงเผือกมีชั้นของเผือก
อืม
ชั้นของหม้อแกง แล้วก็คาดด้วยใบตองค่ะเสิร์ฟ
ใช้เผือกเข้าไปเป็นตัวทำเป็นตัวเนื้อใช่ไหมครับเนื้อของ
ใช่ค่ะ เนื้อของหม้อแกงค่ะใช่ค่ะ
ขนม อ๋อหม้อแกงครับแล้วนี่แหละครับที่เป็นเสียบอยู่
อันนี้อะไรเอ่ยค่ะ ขนมต้มค่ะ
ขนมต้ม
อันนี้ก็ขายดีมากๆที่ร้านค่ะค่ะ
เดี๋ยวฮะ อ๋อคือน่ารักนะครับนะคือเสียบไม้แล้วเหมือน
น่ารักค่ะเสียบ แล้วก็ทาน เหมือนเป็นลูกชุบลูกอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เหมือนขนมหมูเออลูกชุบลูกอมครับ อ๋อ
เมนูนี้อาจจะให้ทายว่าเป็นเมนูอะไรเอ่ย
ครับ เขาก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่าส่วนมากของ
<laughs> ถ้าเป็นผู้ชายบางคนก็ยังจะไม่รู้จักเป็นขนมชั้นค่ะ
ครับ อ๋อ
แต่ว่าขนมชั้นของเราก็จะทำเป็นรูปดอกไม
ดอกไม้
้ ค่ะ
คนส่วนมากก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแท่งแล้วก็เป็นชั้นเป็นชั้นขึ้น
สี่เหลี่ยมตัดค่ะ แต่นี่คือเราทำเป็นดอกไม้สวยงาม
ใช่ครับ อ่า ครับ
เหมือนให้ความประณีตลงไปในขนมด้วยค่ะ
ตัวนี้คือกะทิไหมพี่
ใช่ค่ะ อันนี้ทับทิมกรอบค่ะ ใส่กะทิสูตรเฉพาะของร้านค่ะ
อ๋อ สูตรเฉพาะของร้านเลย
น้ำกะทิจะหอม เมนูนี้ก็ขายดีมากๆเหมือนกันค่ะ
ครับ ทั้งหมดนี้ที่อะไรที่ขายดีที่สุดพี่ที่แบบลูกค้ามาแล้วต้องสั่งต้องกินตลอดต้องสั่งกลับบ้านอะไรเนี่ย
ถ้าบอกว่า
ครับ
สั่งตลอดต้องมีใส่ไส้ค่ะ ขนมต้มช่อม่วงค่ะแต่อันเนี้ยอย่างที่บอกอะค่ะ
ครับ อืม ขนมตาล
คือขนมตาลทำตอนไหนก็หมด เพราะว่ามันไม่ได้มีตลอดค่ะ
อ๋อ อ๋อแปลว่า
แล้วส่วนเมนูอย่างอื่นก็คือจะต้องมีครบ
ครับ ครับ
และทางร้านมีทุกเมนูบนร้านนะคะ
ครับ
หมายถึงว่าเรามี 33 กว่าเมนู33 ถึง 35 เมนูค่ะ
โอ้โห
แล้วทุกวันเรามีครบค่ะ แต่บางวันลูกค้าก็บอกวันนี้ทำขนมนี้ไหมขนมนี้ไหมเราทำค่ะ
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าบางทีช่วงบ่ายมันหมดเร็ว
อืมอืม ครับ
หรืออย่างเมนูพิเศษอย่างเงี้ยค่ะขนมขี้หนู
ครับ ครับ
ขนมเหนียวอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ถ้าลูกค้าอยากทานก็สามารถสั่งได้ในเพจได้เลยค่ะ สั่งก็คือเราสามารถทำให้เลย
อืม
เพราะว่าเมนูทุกเมนูเราทำสดทุกวันค่ะ
อืมพี่เปิดมานานแล้วยังครับร้านนี้ครับ
ร้านนี้เปิดได้ปีครึ่งค่ะเกือบจะ2 ปี
อืมอืม
ประมาณ1ปี8เดือนค่ะ
ครับมีผลกระทบเยอะไหมพี่ในช่วงโควิดเนี่ยฮะ
โควิดก็มีบ้างค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็คือกลุ่มผู้บริโภคลูกค้าก็คือลดลงส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ
เพราะหนึ่งคือกักตัวลูกค้าก็ไม่ออกมาทานที่ร้านเห็นได้ชัดว่าปกติร้านเราคือคนจะเต็มร้านตลอดช่วงนี้ก็จะมีประมาณครึ่งหนึ่งค่ะแต่ว่าก็ยังไม่หายไป
ครับ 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 ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเน้นซื้อกลับบ้านค่ะ
กลับบ้าน
ใช่ค่ะ
อืมเมื่อก่อนนะก่อนที่พี่เปิดร้านพี่ทำอาชีพอะไรพี่
เป็นแอร์โฮสเตสค่ะ
อ๋อแอร์โฮสเตสเหมือนกันครับอยู่สายการบินอะไรพี่
ค่ะใช่ค่ะ อยู่สายการบินกาตาร์ค่ะ
โอ้บินไปต่างประเทศ
ค่ะ ทั่วโลกเลยค่ะ
ทั่วโลกเลยใช่ไหมครับโอ้โหสุดยอดครับ
ค่ะใช่ค่ะถึงได้มาชื่นชอบขนมไทย เพราะว่าเวลาเราไปที่ไหนอะค่ะสิ่งแรกที่เราจะไปถึงเราจะไป
ครับ
เวลาเราไปต่างประเทศเราสิ่งที่เราคิดก่อนคือร้านกาแฟไปเช็คอินไปกินขนมแล้วก็ไปกินอาหารมันคือการบ่งบอกถึงวัฒนธรรมของแต่ละประเทศ
ครับ ครับ อ่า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  ครับ อืมครับ
ซึ่งพอไปถึงอ๋อโอเคที่เขาลือว่าไปประเทศอย่างไปสิงคโปร์ต้องไปชิมอันนี้ต้องไปฝรั่งเศสต้องไปชิมครัวซองไปอิตาลีต้องไปกินทีรามิสุ
ครับ ครับ ครับ
พอเราไปดู ตอนความคิดเราค่ะอุ้ยมันน่าลองมันน่าลองแต่พอไปมันก็
ครับ อืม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 
ดี
อืมอืม
โอเคแต่พอมากลับมามองของเราของเราสวยกว่าเยอะมาก
อ๋อของเราสวยกว่า
มี สวยกว่าแล้วรสชาติอร่อยกว่ามีเสน่ห์กว่าแน่นอนนะคะ
อืมอืมอืม
ก็เลยรู้สึกว่าโอเคไม่แปลกใจว่าทำไมถึงยิ่งทำยิ่งรักขนมไทยเนี่ยค่ะ
อ๋อสุดยอดครับก็คือเรากลับมาเราเห็นแล้วว่า ของเราสวยกว่ามีเสน่ห์มากกว่า
ค่ะ
โอ้ครับแล้วอีกหน่อยอะพี่มี plan ไหมครับว่าจะเอาลายอาหารลายอะไรเข้ามาในร้านมีเสริมไหมครับ
ค่ะมีค่ะมีแน่นอนนะคะตอนนี้เรากำลังทำเพราะว่าเนื่องจากตอนนี้สถานการณ์โควิดเราก็ยังมีขายขนมแต่ถ้าสมมุติอะไรอย่างเงี้ยต่อไปเราก็จะมีพวกอาหารที่เป็นอาหารไทย
ครับ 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 อืมอืมอืม
ไทยเลยที่จะทำให้รู้สึกว่าคิดถึงสมัยก่อนหรือว่าคิดถึงอาหารไทยก็ต้องมาที่ร้านที่นี่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อครับพี่ท้อไหมในช่วงที่เกิดภาวะเศรษฐกิจหรือโควิดตอนเนี้ย
ก็ไม่ท้อค่ะก็สนุกดีค่ะ
อะไรทำให้พี่
เพราะว่าหนึ่งเรามีพนักงานเรามีร้านที่จะทำให้เราต้องเดินต่อไป
รู้สึกว่าไม่ท้อ ครับ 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 อืมอืม
ถามว่าเศรษฐกิจอย่างนี้ยอดขายลดลงเราทำยังไง
ครับ อืมอืม
จากช่วงแรกที่มันไม่มีพอมันมีผลกระทบรอบแรกเราทำขนมมาไม่รู้จะทำอะไร
ครับ
ช่วงแรกๆก็ทำช่วยคนไปก่อน
อืมอืมอืม
ทำให้คนที่ไม่มีหรืออะไรแต่ว่าด้วยทางร้านก็คือขายได้อยู่แล้วค่ะส่วนหนึ่งแล้วพอลูกค้ามันลดลงเราก็ทำการเช่น
ครับ ครับ ครับ
Delivery
อืมอืมอืม
ทำการขายออนไลน์ส่งใช่ค่ะเพราะขนมอย่างบางอย่างอย่างเงี้ยค่ะอย่างเปี๊ยะลาวาอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถส่งได้ทั่วประเทศค่ะซึ่งที่ผ่านมาหรือว่าตอนนี้เราก็ทำการขายอยู่ค่ะ
ออนไลน์เป็นหลักครับ ครับ ครับ อ๋อเหรอครับ คือมันอยู่ได้นานใช่ไหมพี่ได้หลายวัน
ใช่ค่ะ 7 ถึง 5 วันซึ่งลูกค้าไอ้ขนส่งเราก็คือ1วันขนมก็ถึงใช่ค่ะ
อ่า ก็ถึงแล้วแปลว่าทุกอย่างก็ส่งได้นะเพราะว่า
ทุกอย่างถ้าในจังหวัดเชียงรายคือเราส่งอยู่แล้วค่ะ
อ่า แต่ถ้านอกพื้นที่
ลูก นอกพื้นที่ถ้ามันต้องไกลที่รถไปไม่ได้เราก็จะเน้นเป็นขนมแห้งที่สามารถ
ที่อยู่ได้นานๆด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อย่างเศรษฐกิจอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าเขาไม่ออกไปไหนสิ่งที่ทางร้านทำก็คือเราตอบโจทย์ลูกค้าโดยไม่ต้องออกค่ะเดี๋ยวเราส่งให้ถึงที่
ครับ ครับ อืมอืม อืม อืม
แล้วเรามีลูกค้าหลายอำเภอทั่วจังหวัดเชียงรายนะคะก็จะมีแม่สายเมืองพานเชียงของหรือว่าอำเภอต่างๆที่ชอบกินขนมของเราแล้วเป็นลูกค้าประจำเขาก็จะสั่งในเพจเลยค่ะเพจร้านก็จะรับตอบแล้วก็ทุกวันทุกเช้าเราจะต้องไปที่สถานีขนส่งค่ะฝากรถเมล์ไปให้ค่ะ
ครับ ครับ อืม อืม ครับ อืม ถามนิดนึงพี่ทำไมชื่อ ร้านเป็นหอมรำจวนหอมรันจวนนี่ครับพี่
เพราะว่าเจ้าของหอมรัญจวนก็เรามาคิดเขาคิดมาว่าอ๋อขนมไทยพอนึกถึงร้านเราขนมคือมันหอมเสน่ห์ใช่ค่ะเสน่ห์ของขนมใช่ค่ะมันหอม
ครับ ต้องหอม อืมหอมนำ อืม
แล้วลูกค้าส่วนใหญ่เขามาชิมก็คืออ๋อมันหอมสมชื่อแล้วก็มันเหมาะสมตามขนมด้วยค่ะหอมรัญจวนชื่อเขาเพราะ
ครับ อืมอืม ตอนนี้มีกี่สาขาพี่
ตอนนี้นะคะเรามีทั้งชลบุรีกรุงเทพ
ครับ
ศรีราชา
ครับ
มีบางนานะคะแล้วมีจันทบุรีแล้วก็เชียงราย
โอ้เชียงรายอีกหน่อยจะเปิดในเชียงรายเพิ่มอีกไหมฮะ
เชียงรายก็มีโอกาสที่จะเปิดเพิ่มและในทั่วจังหวัดภาคทั่วภาคเหนือค่ะ
ภาคเหนือ อ๋อ
ซึ่งเราก็จะทำ
ขยายออกไป
ขยายออกไปซึ่งถ้าใครสนใจหรือว่าต้องการสามารถติดต่อหรือคุยกับเก๋ได้หรือว่าติดต่อทางหอมรัญจวนต้นตำรับได้ค่ะพวกเราจะดูแลเพราะว่ามีหลายคนมองว่าทำไมต้องซื้อแฟรนไชส์หอมรัญจวนทำไมต้องไม่ทำเองหรือหอมรัญจวนเป็นแบรนด์ที่ทำแล้วเก๋คนหนึ่งที่ซื้อแบรนด์มาซึ่งประสบความสำเร็จค่ะ
โอ้ ครับ อ๋อ ครับ อืมอืมอืม อืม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  ครับ อืมอืม
แล้วก็ถ้าสมมุติใครสนใจธุรกิจแบบนี้ก็สามารถติดต่อหรือคุยกันได้ค่ะ
อืม เราไม่ต้องไปล้มลุกคลุกคลานอยู่เราซื้อแฟรนไชส์เขามีระบบ
ใช่ค่ะ
system เรียบร้อยเลย
ใช่ค่ะไม่ต้องมาลองผิดลองถูกไม่ต้องเลยค่ะ
คือ ลองผิดลองถูก ครับอืม
คุณมีแค่ความตั้งใจความ
ครับ ที่อยากจะทำจริงๆครับ
ใช่ค่ะความรักในที่การทำขนมและอยากขายมีใจบริการก็สามารถทำได้ค่ะ
อืมคือในช่วงนี้อยากให้พี่ให้กำลังใจหน่อยครับเพราะว่าในช่วงนี้คือภาวะเศรษฐกิจด้วย โควิดด้วยแล้วหลายคนเนี่ยทำธุรกิจอยู่ก็ท้อถอยมากบางคนก็ปิดตัวไปบางคนก็ยังสู้อยู่นะแต่ในฐานะที่ผมสัมภาษณ์พี่แล้วดูจากแววตาพี่เป็นคนนักสู้คนหนึ่งอะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
หรือเหมือนแบบทำไม่ถอยอะ
ไม่ถอยอยู่แล้วค่ะไม่ต้องคือถ้าใครทำนะคะโดย
เนี่ยอยากให้กำลังใจใช่ครับ ครับ
เอาเป็นที่เราใช้เกณฑ์กับร้านเราเลยนะคะเราคือหนึ่งมีความซื่อสัตย์แน่นอนค่ะทำอะไรให้ลูกค้าขนมทุกชิ้นต้องอร่อยของไม่ดีเราไม่ควรขายแล้วการบริการนะคะต้องให้ลูกค้ารู้สึกว่าเราใส่ใจลูกค้าจริงๆแล้วก็ของที่เราทำถ้ามีคุณภาพ
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
บริการดีลูกค้ากลับมาแน่นอนค่ะแต่เพียงแต่ว่าถ้าสมมุติเศรษฐกิจมัน
อืม
drop ลงแล้วลูกค้าไม่มาแต่ยังไงเราก็ยัง
ครับ ครับ อืมอืม
เขาก็ยังมีกำลังซื้อถึงว่าเขาไม่ซื้อเยอะเท่าเดิมแต่เขาก็ยังจะซื้อนะคะ
ครับ อืมอืม อืมอืม
ซึ่งถ้าใครทำธุรกิจอยู่แล้วท้อก็คืออาจจะลดขนาดที่ต้องทำลดไซส์ลงหรือว่าอะไรแต่อย่าถอยนะคะเพราะว่า
ลดไซส์ลง ครับ อืม
ถ้าเราหยุดแล้วเราไม่เปลี่ยนแปลงไม่ปรับปรุงให้เข้ากับภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
มันก็จะไปไม่ได้แต่อย่างทางร้านเราเนี่ยค่ะเราก็จะพร้อมปรับตัวตลอดเวลาขายหน้าร้านไม่ได้เราก็ส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับโอ้สุดยอดเลยกำลังใจพี่พี่เห็นมีน้ำแบบนี้ด้วย
ใช่ค่ะทางร้านเราก็จะเป็นน้ำเมนูเพราะว่าร้านเราเป็นของไทยใช่ไหมคะเมนูร้านเราก็จะเป็นอย่างนี้เป็นชาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อ๋อ ครับ ชาเขียว
ชาเขียวอะค่ะซึ่งชาเขียวไทย
อ๋อ มีไข่มุกด้วยไหมพี่อ๋อ
ใช่ค่ะไข่มุกเราไม่ใช่ไข่มุกเหมือนที่เขาทานกันนะคะเราเป็น
ที่สีดำๆมันนะไม่ใช่อย่างนั้น
อันนี้คือทับทิมกรอบค่ะซึ่งก็เป็น
อ๋อใส่เป็นทับทิม
ขนมไทย
เขาเรียกผสมผสานขนมไทยเข้าไป
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นไอเดียเป็น create ของพี่เองโอ้โหสุดยอดจริง
ใช่ค่ะค่ะก็คือทางร้านอย่างอันนั้นก็มีค่ะชาไทยฝอยทอง
ครับ อ่าฟ้าชาไทยฝอยทอง
ใช่ค่ะปกติเรากินชาไทยก็จะคิดถึงอัน
อ๋อ ไม่มี มีแต่เป็น ไฟ
ฝอยทอง
มีแต่ฟองขึ้นข้างบน
ใช่ อันนี้บัวลอย
<laughs> บัวลอย
ใช่ค่ะนมเผือกบัวลอย
เอาบัว เขาเรียกอะไรนะฮะนะ
นมเผือก
นมเผือกบัวลอยข้างบน
ใส่บัวลอยค่ะใช่ค่ะ
เออนะ
ก็เหมือนอารมณ์แบบได้กินบัวลอยแต่ไม่ใช่ขนมแต่ว่ากินเป็นน้ำที่มีท็อปปิ้งเป็นบัวลอยเมนูนี้ขายดีมากๆค่ะ
ครับ อ้าว เออ ขายดีมากๆอยากให้ทุกคนนะครับถ้าได้มาทางนี้นะอย่างผมอยู่ต่างอำเภอ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เข้ามาปุ๊บนี่สั่งแบบนี้เลยงั้นมาไม่ถึงร้านแต่นี่น่าจะสุดยอดไหมพี่พูดเดี๋ยวเราลองกินสักหน่อยครับ
อร่อยอันนี้อร่อยมากๆค่ะ
ครับซึ่งสุดท้ายนี่อยากให้พี่ฝากร้านหน่อยครับว่าร้านพี่ตั้งที่ไหนอยู่เชียงรายครับ
ค่ะ ค่ะหอมรัญจวนเชียงรายนะคะตั้งอยู่บนถนนกลางเวียงค่ะ
ครับ
อยู่ใกล้ๆกับร้านก๋วยเตี๋ยวโกเฮงหรือถ้ามาไม่ถูกก็สามารถโทรถามหรือทักในเพจได้ค่ะเราสามารถส่งแผนที่ให้ได้ในเพจหรือว่า
อืม
Google Map ก็มีค่ะ
เปิดทุกวันไหมพี่
ร้านเปิดทุกวันค่ะไม่หยุดค่ะ
ไม่มีว่าหยุดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะเปิดตั้งแต่ 8โมงเช้า
เปิด อ๋อถึง
จนถึง 6โมงเย็นค่ะ
โอ้8 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นครับเราเข้าไปดูในเพจก็ได้พิมพ์เข้าไปเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะหอมรัญจวนเชียงรายเลยค่ะแล้วก็จะเป็น
พิมพ์เข้าไปครับของเจริญเชียงรายนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเราเข้ามาดูครับแล้วอาหารที่พี่พูดอะ ขนมเนี่ยที่พี่พูดเนี่ย จะหน้าตาเป็นแบบนี้ที่ผมพูดไหมนะครับเข้ามากันเยอะๆนะครับวันนี้ขอบคุณพี่มากครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ที่เสียเวลามาคุยกับ น๊อตตี้ ทอล์ค นะครับอย่าลืมนะครับเข้ามากันเยอะๆนะครับแล้วก็ เราจะเขาเรียกอะไรเราจะเห็นบรรยากาศที่ร้านด้วยนะครับที่ร้านนะฮะไม่ได้แบบมีมากินแล้วสั่งกับผมเห็นบรรยากาศแล้วคือนั่งหน้านั่งหน้าทานหน้าแบบชิวๆด้วยอย่างนั้นใช่ไหมพี่
นั่งทำงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจัดร้านให้มันโล่งโปร่งสามารถมานั่งทานได้แบบว่า
ครับ ครับ
พาได้ทั้งครอบมาได้ทั้งครอบครัวด้วยนะคะ
ถูก ครับ
โดยเฉพาะวันแม่ที่จะถึงเนี่ยค่ะ
เอาไป12นี่นะ
ค่ะหรือว่าวันไหนที่สามารถเป็นวันครอบครัวเสาร์อาทิตย์นี่พาคุณปู่คุณย่าที่เขาคิดถึงขนมไทยตั้งแต่โบราณนะคะพามานั่งทานได้ค่ะ
ครับ อ่า ใช่ครับเดี๋ยวผมจะไปบอกทางบ้านพวกผมเยอะๆบอกว่า นึกถึงขนมไทยเมื่อตอนเด็กๆเข้ามาที่นี่เราเหมือนเราย้อนไปเมื่อสมัยเด็กๆนะครับ <laughs> วันนี้ต้องขอบคุณพี่มากนะครับ
ค่ะค่ะ
วันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ